ใส่เสื้อซูเปอร์แมนไว้ข้างในตลอดถูกไหม
ครับ
อ๋อแล้วพอไปถึงที่ไหนที่คุณจะบินคุณก็ถอดแจ็คเก็ตอะไรออกไป
ใช่ครับ ตอนแรกคือใส่จะใส่เสื้อสูทเพื่อเพื่อดื่มชาเขียว
เออเปิดออกมีชุดมีชุดสำหรับถ่ายกินชาเขียว
เขาดูเหมือนคลาร์กเคนเหมือนกันนะผมเรียบๆใส่แว่นนะ
เออ เออจริง
เหมือนซูเปอร์แมนเนี่ย
แล้วเขาถอดชุดแล้วเขาเข้าตู้โทรศัพท์ป๊าบเขาบินทันที
เออ
มีตู้โทรศัพท์แถวนี้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยหุ่นดีนะ นี่เขามี
อ๋อ อ่ะกด record เลย
ผมก็แค่ลงไปอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็กระโดดเลยครับ
อ๋อ
มาผมขอลองหน่อยผมขอลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขอลองหน่อยผมขอลองหน่อย
ไม่อยากจะเชื่อนะคะนี่เป็นวาระ
ต้องใส่
อ่าใส่
สุดท้ายของพิธีกรชายของเรา
ขอลองผมขอลองผมขอลองหน่อยอธิอธิบาย basic ก่อนนะคือยังไง
เบสิกตอนผมฝึกผมก็จะซ้อมวิดพื้นทั่วๆไปวิดพื้นปรบมือก่อน
อ่า
นี่
เพื่อให้ชินให้เรากล้าเอามือเอามือขึ้น ก็คือเราก็วิดพื้นทั่วๆไปครับวิดพื้นแล้วก็ ปรบไปอย่างเงี้ยครับ พอเราเริ่มชินใช่ไหมเราก็เริ่ม เอาไปข้างๆ
แล้วเมื่อกี้คุณ
พ่อมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
กระโดดด้วยกระโดดด้วยขาเหรอ
กี้ผมเปลี่ยนท่าผมเปลี่ยนท่ากระโดดด้วยขาครับ
อ่า
แต่เราฝึกมือ
อ่าคุณกระโดดด้วยขาแล้วก็เทคตัวขึ้นไปฮะ
ผมขอมือก่อนได้ไหมได้เลยครับ
พ่อมันไม่ใช่ง่ายๆ
เฮ้ยฉันอยากลองฉันอยากลอง
แล้ว
งั้นผมกระโดดเลยนะครับ
โอเค อ๋อโอเคเข้าใจแล้วกระโดดเหยียดเหยียดตัวแล้วก็มือลงก่อน
ครับ ใช่ครับ
แล้วค่อยเอาขาลง
ครับ
อ่ะมาผมขอลองผมขอลองทีนี้ไปไหนมาไหนผมจะได้ลองดูบ้าง
อ่ะพูดเลยนะเนี่ยเป็นเทปสุดท้ายในวาระของเขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะขอโดดโดดแล้วก็ โดดแล้วก็ยืดตัวไปเลยเหรอ อ่ะลองดูลองดู แกถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายอยู่
โอเค อ่ะหนึ่งสอง ผมไม่กล้าว่ะผมไม่กล้าว่ะ ไม่กล้าว่ะ
มันไม่ใช่ง่ายๆฉันบอกเลย
ใช่ อ่ะเอาไว้ไว้ซ้อมไว้ที่หลัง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 กลัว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 
อ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอเคแต่ต้องปรบมือให้หนุ่มโสดเลยนะปรบมือให้หนุ่มโสด
นี่นี่ของฉันมีอันนี้อันใหม่ของเขา นี่
อ๋อแบบแบบเขาเหาะเหินเฮ้ยแต่คุณทำความสูงขึ้นไปได้เยอะมากเลยนะ
มากมากนี่พ่อดูเฟรมนี้ดิ แล้วในขณะนั้นเน็กนี่
โอเค
นี่นี่ นี่นี่ไม่ไปไหนเลยนี่นั่งอยู่ที่เดิมนี่
<laughs>
นี่นั่งเหมือนปวดงี้นี่ไม่มีอะไรเลย
แก
โอ้ย
โอเค